เรามาทันเวลาพอดีเลย ฉันว่าเราน่าจะผ่านได้นะ
ฉันพร้อมสำหรับ challenge ใหม่แล้ว
อ๋อฮะขอให้โชคดี ว้าวฉันอยากเข้าไปมากเลย ฉันกำลังสแกน โอเค 100%เธอนี่เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆเลยนะ
Troom Trick เจอกันในสนามนะจ๊ะ
ว้าว
ว้าวที่นี่มันเจ๋งสุดๆเลยอะ
โอเคใครต่อเดย์แบบนี้แหละเดย์แล้ว ว้าว แล้วเราจะผ่านไหมเนี่ยดูเหมือนเธอจะได้ 0% เสียใจด้วยเธอคงไม่ได้ไปต่อเราอย่ามาขวางทางเลยอะ
ไม่นะสงสารเด็กๆจังเลยฉันทิ้งพวกเขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะช่วยเองนะ
จริงเหรอเจ๋งมากเลยอย่าไปกันเถอะ
และนี่คือโรงเรียนสควิดแป๊บหนึ่งนะฉันต้องจัดการบางอย่างก่อนเนี่ย ไปนั่งก่อนได้เลยเริ่มจากน้องสาวของหนูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเวลามาเปลี่ยนทรงผมกันแล้ว
หนูอยากจะวิ่งแล้วอะเชมเช็ค <laughs> สนุกมากเลย
จับได้แล้วมานั่งเลยนะต้องมาเปลี่ยนทรงผมกันหน่อยแล้วล่ะ
มาดูแคตตาล็อกกันได้เลย อันนี้ดีไหมอ่ะลองอันนี้ดีกว่าว้าวเย้เราได้หมวกแล้วขอบใจมากเลยนะจ๊ะน้องจ๋า ภารกิจแรกสำเร็จแล้วล่ะ
เก่งมากเลยถึงเวลามาเปลี่ยนทรงผมกันแล้วนะอันนี้เป็นไงบ้างอะ
อันนี้แหละใช่เลยฉันชอบมันมากว้าวนี่แหละทรงผมทรงโปรดของฉันเดี๋ยวก่อนนะ hoodie ของฉันมันดูไม่เข้ากันเลยอะ
อย่าเพิ่งเศร้าไปเดี๋ยวจะช่วยเองนะจ๊ะฉันรู้แล้วต้องทำยังไงเนี่ย
สดชื่นสดๆเลย
โอ้อันนี้น่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวเฮ้ยเรด
เธอคิดจะทำอะไรของเธอเนี่ย
หวัดดีขอชิมหน่อยได้ไหมอะ
แค่เอิกเดียวเอง
ก็ได้แต่ฉันต้องใช้แก้วใบนี้เรดหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ท่าทางจะเยอะไปหน่อย
ขอบใจนะอู้เจ๋งเลยฉันต้องการแก้วเปล่าแบบนี้แหละขอบคุณนะ
แล้วเจอกัน
ฉันกลับมาแล้วนี่ไงเพื่อนรัก
สุดยอดเลยมาลองเจาะดูกันหน่อยดีกว่าไฮย่า
เยี่ยมเลยเดี๋ยวช่วยเก็บให้นะจับไว้แน่นๆเลยล่ะ
มาตกแต่งมันกันเถอะ ว่าไง
เจ๋งไปเลยตอนนี้ก็วาดลายบนเสื้อได้เลยนะ เกือบเสร็จแล้วล่ะ ดูดีสุดๆเลยนะ ฉายไฟตรงนี้หน่อยสิดูสิมันเท่มากเลยแต่อย่าไปเรียกเชิร์ตแมนมาเชียวนะ
เจ๋งอ่ะอยากลองบ้างจังเลย
งั้นไปยืนตรงผนังได้เลยนะ Troom Trick
ว้าวนี่มันเจ๋งสดๆเลยขอบคุณนะฉันรักมันมากมาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่ามาเธอนี่เจ๋งสดๆเลยอ่ะ หนูทำกิ๊บติดผมเหมือนของขึ้นมาด้วย
ว้าว
เท่ไหมคะ
สุดยอดเลยต้องฉลองกันหน่อยแล้วกิฟกับเสื้อของพวกเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยฉันต้องไปตามหาพวกเขาหน่อยแล้วอะ ให้ทุกคนเห็นสองคนนั้นหรือเปล่าอะ
เอาคืนมาเลยนะ
นี่ของฉันต่างหากแล้ว
เฮ้ดีนใช่ไหมเนี่ยเจ้าตัวน้อยหายไปไหนกันนะ
อะไรนะเด็กหายเหรอขอดูหน่อยสิโอ้น่ารักจัง
น่ารักทั้งคู่เลยอะ
โอ้ยสุดท้ายก็เห็นแล้วสินะ
อ๋อไม่นะเอาคืนมาเลยอ่ะ ไม่เอาแบบนี้แล้วอ่ะ
แบบนี้ไม่แฟร์เลยเราต้องสงบสุขกันหน่อยแล้วนะ Troom Trick ให้ทุกคน
ว้าวของเล่นพวกนี้มันเจ๋งมากเลย
เอาไปได้เลยนะ
ฉันอยากได้ผู้เล่นใหม่มากเลยอ่ะ
จริงๆเล่นหายากกว่าเยอะเลยอะ
อะไรนะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ อย่างน้อยก็ออกจากกระดานไปแล้วอ่ะนี่มัน puzzle งั้นเหรอโอ้เจ๋งอ่ะ โอ้มาลุ้นรางวัลกันเลยยังไม่หยุดทะเลาะกันอีกเหรอเนี่ยเหมือนแมวกับหมาเลยอ่ะเดี๋ยวนะกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อยังไงก็จับฉันไม่ได้หรอก
ดูสิไปเจออะไรมาด้วย
ว้าวนี่มันเกมเหรอ
ใช่เลยถ้าอยากได้เสื้อก็ต้องแก้ puzzle นี้ให้ได้ก่อนนะจ๊ะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เราทำได้อยู่แล้ว
แล้วพี่ชายของเธอไปไหน
เห็นนั่นไหมอ่ะช่องของฉันเองมีคนติดตามตั้ง5 คนเลยนะ
เด็กสมัยนี้นี่นะนี่แหละชิ้นสุดท้ายของพวกเราเย้ ดูดีสุดๆเลยใส่ลงไปเลยดีกว่า เธอดูดีมากเลยนะยินดีด้วยนะจ๊ะ
ว้าวเท่มากอ่ะฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าแล้วปกเสื้อของผมล่ะแล้วเดรสของหนูล่ะ
ทีละอย่างแล้วกันนะฉันต้องใช้ผ้าผืนหนึ่งก่อนนะ Troom Trick นี่ไงปกเสื้อของหนูมานี่เร็วเสร็จแล้วล่ะมาจ้ะ
ขอบคุณครับเจ๋งมากอ่ะ
ฉันดีใจที่หนูชอบนะจ๊ะ
พวกคนลืมเรื่องเดรสของฉันไปเลยอ่ะไม่ต้องห่วงฉันมีอะไรมาให้ดูด้วยเดรสเต็มเลยนี่เลยไม่นะฉันต้องการสีส้มอ่ะแต่พวกนี้เป็นสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ แล้วอันนี้ล่ะไม่นะมันสีชมพูอะไม่เห็นจะ work เลยฉันเริ่มจะหมดมุกแล้วล่ะ บางทีเราอาจจะมองข้ามที่ใช่ไปนะ ใช่เลย สุดยอดเลยนี่แหละที่ต้องการน่ะนี่ไง
เจ๋งไปเลยกลับมาที่เร็ว Troom Trick ว้าวสำเร็จแล้วนี่ของเธอนะจ๊ะ
ว้าวสวยมากเลยอ่ะอย่าไปเลยขอเอามิ้วอันนึงได้ไหมอ่ะงั้นผมขอ sneaker ด้วยนะ หนูด้วย
โอเคแน่นอนเอาล่ะ Troom Trick
ว้าวสุดยอดไปเลย
โอ้โอ้หมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้เรามีปัญหาแล้วอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะนั่นมันอุปกรณ์สำหรับการทำ makeup นี่นะแบบนี้เราต้องทำ makeup ได้อย่างแน่นอนอ่ะ ขอฉันก่อนนะเริ่มที่ลิปสติกก่อนแล้วกันเจ๋งมากอ่ะว้าว ว้าวไม่เอาดีกว่าฉันอยากลองมากอ่ะ ลองมาทำตาก่อนแล้วกันนะอู้ หู แต่ฉันบ้าง ว้าว เมคอัพเต็มหน้าเลยสวยจังฉันชอบมาก
เจ๋งไปเลยว่าแต่ยังมีอะไรอีกนะนี่เป็นความลับนะจ๊ะอยากรู้ไหมว่าข้างในนี้มีอะไร
ว้าวนี่มันดินน้ำมันนี่นะฉันชอบมันมากเลยนะ ไม่นะอย่าเอาอันนี้เลยอะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ไปเปลี่ยนกางเกงกันก่อนดีกว่า
แต่ฉันชอบตัวเนี้ย
หวังว่าเขาจะหายเศร้าเร็วๆนะแล้วเรดไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วนี่แหละที่เขาเรียกว่าผลงานชิ้นเอกอะ
มาลองกันเลยดีกว่า Troom Trick <laughs> คัพเค้กของพวกเราเสร็จแล้ว ว้าวใช้ได้เลยนะเนี่ย ให้เรสส่งปากกาให้หน่อย
ได้เลย
วาดยังไงดีนะ เป็นก้อนเมฆแบบนี้ดีไหมเจ๋งไปเลยแล้วสำลีอยู่ไหนอะ
แป๊บนึงนะกดมันลงไปได้เลย
Troom Trick เป็นไงบ้างอะว้าวสวยสุดๆเลยน่าทึ่งมาก จับไว้ก่อนนะว่าแต่มีปากกาสีดำไหมอะ
ไม่มีอะฉันเอามาจากบ้านนะ
แต่ฉันต้องใช้มันจริงๆนะ มาเล่นเกมกันเลยดีกว่าถ้าฉันชนะฉันได้ปากกาไปเลยโอเคไหม Troom Troom Trick
ไม่นะฉันควรเลือกค้อนไม่ใช่เหรอ
เย้ขอบใจนะ
แล้วฉันล่ะ
โอ้จริงสิ นี่คัพเค้กของเธอ
อะไรอ่ะเย้รสเชอรี่
เจ๋งไปเลยมาวาดกางเกงกันเลยดีกว่าเยี่ยมไปเลย Troom Trick นี่ไงกางเกงของเรา
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เธอกลับมาแล้วเหรอมาลองใส่มันกันเลยดีกว่าจ้ะ
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะว่าแต่นายเริ่มถุงเท้าหรือเปล่าอะฮะ
จริงด้วยฉันมีคู่หนึ่งแล้วอะนะ มาหาอีกคู่กันดีกว่าอาจอยู่แถวนี้ก็ได้ ยังไม่เจอเลยอะ ว้าวโชคดีจริงๆเลยออกมาเลยนะ โอ้โอ้
วันนี้มันอะไรกันเนี่ยยายตุ๊กตาเหรอเธอไปเปิดพิพิธภัณฑ์ของฉันทำไมกันเนี่ย
ไม่ใช่ฉันนะ
แล้วมันออกมาเองงั้นเหรองานเข้าแล้วอ่ะเฮ้ย
โอ้ใจด้วย
แย่แล้ว
ฮิวคนอยู่ไหนเนี่ยเธอมีไหมอะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวก่อนฉันมีปืนแบบนี้ด้วย
อย่านะโอ้ กลิ่นอะไรกันเนี่ยหรือว่าจะเป็นถุงเท้าเหม็นสุดๆหรือว่า
อะไรกันเนี่ยถุงเท้าอันนั้นมันสวยมากเลยขอดูหน่อย
จริงจังหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งสุดๆเลย
ขอยืมไปแมทช์กับลุคหน่อยได้มะ
ออกไปได้เลย
ขอบใจนะ เจอแล้ว แล้วเจ้าตัวจิ๋วอยู่ไหนกันเนี่ย ให้เธอบ้างไหมนี่เห็นฉันไหมเนี่ย
ฉันมัวแต่ดูไลฟ์สดอยู่นะฉันเพิ่งสมัครเป็นผู้ติดตามคนที่6ของพวกเขาเลยนะเนี่ย
มันน่าสนใจตรงไหนกันเนี่ย
ฉันจะโชว์ให้ดูเองเธอมีบล็อกใช่ไหม
ก็อาจจะมีอยู่นะ ว้าวไม่นะ
ต้องทุบมันก่อนแล้วก็พิ้วต้องใช้ขวานเพชรด้วยอ่ะ เฮ้อได้ผลด้วยได้ของมาแล้ว
ว้าวสุดยอดไปเลย ตอนนี้เราก็
ต้องมาตกแต่งมันกันได้แล้ว
สุดยอดเลย เฮ้ยเด็ก
คิดถึงเธอจังเลยอ่ะ
ๆ ฉันมีของขวัญมาให้หนูด้วยนะจ๊ะ Troom Trick
ว้าวขอบคุณมากนะคะหนูชอบสุดๆเลยค่ะนี่ของหนูนะจ๊ะพวกเธอเจ๋งที่สุดเลย
งั้นมาเล่นเกมกันเถอะ
เยี่ยมเลยเรสต้องมาเล่นกับพวกเราแล้วอ่ะฉันแค่อยากดูเฉยๆอ่ะ
ทุกคนพร้อมกันไหม หมูกุ้งห้าคอจีสปอติฟาย เรด มาดูกันว่าใครจะโดนก่อน
เฮ้ยหวังว่าจะไม่มีใครขยับนะเฮ้อเธอเขาไม่รู้หรอก
ล็อกเป้าหมายเรียบร้อย Troom Trick
โอ้ไม่นะ <laughs> อุ๊ปส์
ไปต่อกันเถอะ เขียว หมูกุ้งห้าคอจีสปอติฟาย
เดี๋ยวเขาเธอทำได้อยู่แล้วอ่ะ ขอบใจที่เชียร์ฉันนะทุกคน
ยินดีด้วยนะจ๊ะเธอเล่นได้ดีมากเลยอ่ะ
มาแปะมือกันหน่อยฉันนี่แหละเบอร์6อ่ะ
ว่าแต่หนูอยากเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าจ๊ะ
แน่นอนอยู่แล้วอยากมากๆเลยค่ะ
งั้นก็ลองทำตามฉันดูนะ Troom Trick
แบบนี้เหรอคะ
เจ๋งไปเลยหนูพร้อมแล้วล่ะจ๊ะขอให้โชคดีในเกมแรกนะจ๊ะ
เรดล็อกเป้าหมาย ฉันกลัวจังเลยอ่ะ Troom Trick ทำไมยิงไม่ออกกันอ่ะแย่แล้วอ่ะ
ดูสิเธอกลับมาแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงยิงเลเซอร์ไม่ได้เลย ยิงเลเซอร์ได้ด้วยเหรอฉันต้องลองมั่งแล้วอ่ะ
จริงด้วยเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะของพวกนี้ต้องช่วยเพิ่มพลังให้เธอได้แน่นอน
โว้เจ๋งมากอ่ะ
เรช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เป็นเกียรติมากเลย
เยี่ยมไปเลยมาลองกันเลยดีกว่านะพวกเรา
โอเค Troom Trick ว้าวเย้ได้ผลด้วยอ่ะ
สุดยอดเลยพร้อมแล้วล่ะ Troom Trick
ขอบคุณมากเลยนะเจ๋งมาก
ขอบคุณมากเลยนะเจ๋งมาก
พร้อมเล่นเกมกันหรือยังทุกคน
พร้อมเล่นเกมกันหรือยังทุกคน
ไปได้หรือยังเนี่ย
ล็อกเป้าหมาย Troom Trick
ต้องรีบเข้าเส้นชัยก่อนแล้ว
ไหนดูซิว่าใครจะรอดไปได้บ้าง
Oops
ลาก่อนนะเบอร์456
คุณชอบวิดีโอนี้ไหม อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ